สวัสดีครับ วันนี้ จะมาซ่อมเครื่องสูบน้ำกันครับ เครื่องสูบน้ำตัวนี้มันสตาร์ทไม่ติดครับ ครับเบื้องต้นนะครับ ก็ให้เราถอดหัวเทียนออกมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูไฟก่อนว่ามันจะมีไฟหรือไม่ แล้วก็ให้เราเสียบหัวเทียนเข้ากับปลั๊กหัวเทียนนะครับ แล้วก็นำหัวเทียนมาจ้ำเข้ากับ โครงเครื่องนะครับ หรือว่าตรง ท่อไอเสียตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดึงสตาร์ทดู ไฟมีปกติเราก็จะประกอบหัวเทียนเข้านะครับ ที่เดิม ต่อไปเราจะมาเช็คดูว่าน้ำมันมันลงหรือไม่นะครับ ก็ให้เราใช้แจเบอร์สิบนะครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ ข้างคาบูนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์สิบก็ให้เราคลายน็อตตัวนี้ออก เพื่อดูน้ำมันจากถังน้ำมันเบนซินมันลงมาหรือไม่นะครับ อันนี้แสดงว่าน้ำมันไม่ลงมาที่คาบูนะครับ แสดงว่าคาบูมันตัน น้ำมันไม่มาเราก็ขันน็อต ขึ้นกับไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการลืม ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เหมือนเดิม ครับน้ำมันไม่ลงมาที่คาบูนะครับ ต่อไปเราก็จะล้างทำความสะอาด เราก็ถอด กรองอากาศออกก่อนนะครับ ถอดกรองอากาศออก ขั้นตอนต่อไปเราจะล้างคาบูนะครับ วันนี้เราจะไม่ถอดตรงนี้นะครับ เราจะล้างคาบูแบบ ง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดคาบูออกมานะครับ แต่เราจะถอดเฉพาะถ้วย ถ้วยตรงนี้นะครับ เพื่อล้างทำความสะอาด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไงวันนี้ทำแบบง่ายๆนะครับ ล้างแบบง่ายๆไม่ต้องถอด คาบูออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อ ให้มันยุ่งยากนะครับ ถ้าเราถอดออกมาข้างนอกก็จะยุ่งยากครับ เพราะว่าต้องถอดน็อตแท่น ออก แต่วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเจ้าของเครื่องสูบน้ำแบบที่มีปัญหา เครื่องสูบน้ำสตาร์ทไม่ติด เวลาเราจะไปใช้งานนะครับ ไม่ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปหาช่าง เราต้องเราก็แก้ไขด้วยตนเองก่อนนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ จะซูมกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เห็นคาบูไหมครับ เราจะไม่ถอดออกนะครับ เพราะว่าเราถอดออกมามันก็จะมาชนกับ โครงตรงนี้นะครับ ถอด ฟองอากาศดึงดึงคาบูออกไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดน็อตตรง แท่น เดี๋ยวเราจะทำแบบง่ายๆนะครับ ก็ให้เราใช้นะครับเกียร์เบอร์สิบที่เรามีครับ ให้เราถอดน็อตตรง ข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็คลายออกนะครับ เป็น น็อตเกลียวซ้ายหมุนออกซ้ายปกตินะครับ นี่นะครับจะเป็นน็อต สำหรับยึดถ้วยคาบู แล้วก็จะมี ยางโอลิงนะครับที่ เป็นแหวนเพื่อป้องกันน้ำมันรั่วซึม แบบถ้าเราถอดออกเราก็ระวังอย่าให้มันหายนะครับแหวนตัวนี้ เดี๋ยวมันจะอุดน้ำมันไม่อยู่นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ถอดถ้วยออกมานะครับ นี่เป็นถ้วยคาบูที่ไม่มีน้ำมันนะครับ ที่มันแห้ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมน้ำมันมันถึงไม่ลง นี่นะครับ ก็ให้เราถอดลูกลอยตัวนี้ออกนะครับ เพื่อดูว่าน้ำมันมันจะลงมาหรือไม่นะครับ เราก็หาครีมนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีครีมก็ใช้มือดันๆออกมา ครับมันจะมี ตัวสลักอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงออกนะครับ เห็นไหมครับ พอเราดึงออกมาก็มีน้ำมันไหลออกมาแล้วนะครับ ก็แสดงว่า เข็มน้ำมัน นะครับ เข็มน้ำมันตัวนี้คงจะมีปัญหา น้ำมันมันลงมาแล้วมันไหลไม่หยุดเราก็ถอดสายน้ำมันออกนะครับ เพื่ออุดสายน้ำมันก่อน ถอดสายน้ำมันออกแล้วก็หาน็อตเบอร์สิบอุดไว้ก่อนนะครับสำหรับการล้างแบบนี้ก็ให้เราหา เป็นลวดสลิงนะครับ ลวดสลิงที่ออกจากสายลวดสลิงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แกะออกจากกันนะครับ แยกออกมาเส้นหนึ่ง ครับเอาเป็นลวดอย่างนี้นะครับ เพื่อ เพื่อนำมาแหย่รูนะครับแหย่รูคาบู เพราะว่าเราไม่ได้ถอดออกมาข้างล่างข้างนอกนะครับ นี่นะครับ ขยายให้ดู เราก็ใช้ลวดอย่างนี้นะครับ ลวดสลิง แหย่รู แหย่เข้าไปตรงกลาง คาบูอย่างนี้ครับ เรา หาสลิงนะครับ ลวดสลิงหรือว่าสายเบรกรถสายคันเร่งก็ได้ครับ ที่มันเป็นลวดสลิง มาแหย่ครับ เราอย่าเอาเข็มนะครับ ถ้าเราเอาเข็มเข็มอาจจะเปาะอาจจะแตกหัก คานะครับทำให้ หักอุดคารูหรือว่าเอาไม้จิ้มฟันไม่ได้นะครับเพราะว่า พวกนี้กลัวปลายมันจะหักนะครับถ้ามันหักอุดรูมันจะเกิดปัญหา ให้เราหาลวดสลิงอย่างนี้นะครับ เราก็แย่ แย่เข้าไปนะครับ แย่เข้าไปให้สุด ครับแย่แล้วก็ เขย่าเขย่านิดนึงนะครับ เพื่อให้รูมัน สะอาด แล้วเราก็ใช้ลมเป่านะครับ ใช้ลมเป่าออก ก็ฉีดน้ำมันเข้าใส่นิดนึงครับ เพื่อล้างข้างบนมันไปด้วยนะครับ นี่เป็นวิธีการล้างคาบูแบบง่ายๆนะครับ คือถ้าเราอยากจะล้างแบบสะอาดเราต้องถอดออกนะครับอันนี้เป็นวิธี การล้างแบบ แบบง่ายๆ แก้ไขเบื้องต้นนะครับที่บ้านเรา โดยที่ไม่ต้องไป หาช่างนะครับให้ ยุ่งยาก ใครๆก็สามารถทำได้นะครับสำหรับการล้างคาบู ง่ายไม่ใช่เรื่องยากนะครับ พวกเข็มน้ำมันถ้าเราถอดออกมาเราก็ ใช้มือลูบๆนะครับใช้น้ำมันล้างแล้วก็ลูบขัดตาม เข็มนะครับที่มันมีฝุ่นมีอะไร ตามถ้วยตามอะไรมันก็ เราล้างออกนะครับ ก็เทน้ำมันใส่ก็มือลูบๆออกนะครับ หรือว่ามีแปรงก็ใช้แปรง แข็งๆนิดนึง มาถูๆขัดออกครับ ถ้าเราไม่มีก็ใช้มือนะครับ ใช้มือลูบๆเพื่อให้คราบสนิม ที่มันเกาะอยู่ตามถ้วยมันออก แล้วก็ล้าง ครับ ลม ถ้ามีลมเป่าเราก็ล้างแล้วก็สะบัดสะบัดนะครับเพื่อให้มันแห้ง ตัวลูกลอยก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ล้าง ล้างด้วยน้ำมันนะครับ ก็ใช้มือลูบๆนะครับเพื่อให้มันสะอาดสักนิดนึง เข็ม พอเราล้างเสร็จต่อไปเราก็จะประกอบคืนนะครับก็ให้เราใส่เข็ม ครับเข็มน้ำมันจะมี เห็นไหมครับเป็น ที่เกี่ยวนะครับสำหรับเกี่ยวเข้ากับ ตัวขาน้ำมันตรงนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวเข้านะครับ เกี่ยวเข้าให้มันห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ ให้มันได้อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่เกี่ยวเราถ้าเราไม่เกี่ยวมันจะ เวลาเราประกอบเข้ามันจะปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับเราต้องเกี่ยวเข้ากับ ตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นขาอยู่ตรงกลางตรงนี้ให้มันมาเกี่ยวเข้าพอดีเขาเข้ากับตรงนี้ ให้มันได้อย่างนี้นะครับ ว่าอยู่แล้วเราก็ประกอบคืน ประกอบคืนก็ให้เราใช้มือกดไว้นะครับ กดไว้เพื่อไม่ให้มัน เอียงไปด้าน หนึ่งนะครับด้านใดด้านหนึ่ง ให้มันพอมันเข้าแล้วเราก็ใช้สลักนะครับ ที่เราถอดออก นี่นะครับ ล็อกไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็จะไปเสียบสายน้ำมันนะครับ สายน้ำมันที่เราใช้น็อตอุดไว้นะครับ แล้วก็ถอดน็อตออกเพื่อเสียบสายน้ำมันเข้ากับ คาบู ก็หาครีมนะครับ หาครีมปลายแหลม เพื่อมา คีบสายน้ำมัน ครับถึงจะเข้าได้นะครับถ้าไม่มีครีมก็อาจจะทำยากนะครับเพราะว่ามันจะ อยู่ที่แคบนะครับมือเราเข้าไม่ได้ นี่ครับ พอเราเสียบเข้าน้ำมันมันก็จะไหล เห็นไหมครับ พอน้ำมันมัน ไหลเราก็ลองเอามือ ดันลูกลอยตัวนี้นะครับว่า มันอุดน้ำมันปิดน้ำมันอยู่ไหมถ้าเราดันขึ้นแล้ว ภาพซูมก็มองไม่เห็น ครับน้ำมันมันจะหยดออกอย่างนี้นะครับถ้าเราก็ใช้มือ ดันขึ้นลูกลอยขึ้นนะครับเพื่อดูว่ามันอุดน้ำมันอยู่ไหมนะครับมันปิดน้ำมันอยู่หรือไม่ ครับถ้าเราดันขึ้นแล้วน้ำมันมันหยุดไหลก็แสดงว่า มันปิดน้ำมันอยู่นะครับต่อไปเราก็ประกอบถ้วยเข้านะครับ
เบิ่งขึ้นนั่นได้
ประกอบถ้วยเข้า
เปลี่ยนเปลี่ยนท่อน้ำมันดำ
ใส่ถ้วยเข้าแล้วก็ใส่น็อตยึดนะครับ การประกอบถ้วยก็ให้เราดูตรง น็อตตรงนี้ด้วยนะครับให้เราหันมาด้านเดิมนะครับคือด้านข้างตรงนี้ ถ้าเราหันน็อตตรงนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะ ทำให้เวลาเราอยากปล่อยน้ำมันทิ้งมันจะปล่อยไม่ได้ครับเราก็ให้หันมาด้านข้าง ด้านที่มันโล่งๆอย่างนี้ครับ พอมันได้ที่เราก็ล็อกน็อตนะครับ ถ้วยให้แน่นนะครับ ขันล็อกให้แน่น ขันแน่นแล้วก็เราก็ดูนะครับพอเราขันแน่นแล้วให้เราดูว่าน้ำมันมันรั่วมันซึมตามขอบ ขอบถ้วยไหมนะครับ ครับตามขอบตรงนี้นะครับถ้วยยางโอลิง ว่าน้ำมันมัน รั่วมันซึมไหม ถ้ามันไม่รั่วมันซึมก็แสดงว่ามัน อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นวิธีการล้างคาบูแบบง่ายๆครับสำหรับวิธีนี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครบอกนะครับว่าให้ทำนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการล้างคาบูก็มีแต่ถอดออกมาข้างนอกนะครับถอดคาบูออกข้างนอก แต่ การล้างแบบ นี้นะครับเป็นการแก้ไขเบื้องต้น นะครับ ถ้าเราอยากให้มันสะอาดจริงๆเราก็ต้องถอดคาบูออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อมาล้างมาเป่าตามซอกตาม หลืบต่างๆให้มันสะอาดนะครับ แต่สำหรับวิธีการล้างแบบนี้เป็นการ ล้างเบื้องต้น ครับเพื่อทำให้เครื่องมันสตาร์ทติดนะครับ พอเรา ล้างเสร็จนะครับต่อไปเราก็จะ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องลองนะครับ เออขยับกล้องนิดนึง ครับดันสวิตช์ขึ้น แล้วก็โช้ค ครับดันโช้คมานะครับ ออกมาด้านนอกนะครับหรือว่าด้านซ้ายมือ แล้วก็เร่งคันเร่งนิดนึง ครับแล้วก็ดึงสตาร์ท เป็นไงครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับต่อไปก็ประกอบกรองอากาศเข้านะครับ กรองอากาศเข้า ประกอบ แล้วกรองอากาศให้แน่นเรียบร้อยเราใส่กรองแล้วเราก็จะลองสตาร์ทเครื่องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ แน่ใจนะครับว่าเครื่องมันสตาร์ทได้ ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเปิดสวิตช์ขึ้น ดันขึ้นนะครับดันสวิตช์ขึ้นแล้วก็โช้ค แล้วก็เร่งคันเร่งนิดนึง พอมันติดเราก็ดันคืนนะครับ ก็โอเค โอเคสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการ ล้างคาบูแบบไม่ถอดคาบูออกนะครับ ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ สำหรับ ท่านที่มี เครื่องสูบน้ำที่มันสตาร์ทไม่ติดก็ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง แบบสำหรับการล้างคาบูแบบถ้าเรา รื้อออกก็จะ ต้องเสียเวลานะครับในการรื้อ เยอะพอสมควรนะครับสำหรับการล้างคาบูแต่ถ้าเราทำด้วยวิธีนี้ก็จะประหยัดเวลานะครับในการ ล้างคาบูได้ครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการล้างคาบูก็ลองไปทำดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ครับสำหรับคลิปนี้ท่านชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเพื่อพูดคุยสอบถามกันได้นะครับหรือว่าติชม นะครับว่า ในการทำ เป็นอย่างไรบ้างนะครับหรือว่ามีข้อสงสัย ประการใดนะครับ อยากสอบถามเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเลื่อยหรือว่าเครื่องสูบน้ำ เครื่องตัดหญ้านะครับก็ สามารถ ปรึกษาได้นะครับทุกเรื่อง ถ้า รู้ก็จะตอบให้นะครับหรือว่าท่านมีปัญหาแบบหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับ การซ่อมเครื่อง แบบสามารถพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าท่านชมแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์หรือว่า เห็นว่า ดีนะครับก็กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งช่องของเราก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ เพิ่งจะทำ คลิปมาก็ได้ไม่ เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะยังไม่มี เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามเยอะนะครับ ผู้ติดตามยังไม่ถึง พันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่าน ผู้รู้นะครับ หรือว่าช่างทุกท่าน ผู้รู้ผู้ เก่งกล้าวิชาแล้วก็อาจจะมีนะครับ แต่ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้กับท่าน ได้ นำไปปรับใช้ ดูนะครับ ครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดี